สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ The Six Sense Talk ข้างทำไมต้องคำสียงเยือกเย็นขนาดนี้เพราะว่าตอนนี้บรรยากาศเริ่มมาแล้วทอกข้างป่าและเป็นป่าที่น่ากลัวมากอางนี้จริงจริงถึงขั้นต้องเอาขาขึ้นน่ะกลัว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 งูงูนะมันเป็นใบไม้นะเออแล้วก็ข้างหลังนี่ผมบอกเลยป่าทึบด้วยนะเข้าไปน่ากลัวมากร้อนๆวันนี้เราจะมาพูดคุยเรื่องของพิธีกรรมต่างๆในเรื่องของความเชื่อ ของการจัดงานศพ oh. เออเอาเอาอย่างนี้เลยตั้งแต่แรกเลยพิธีกรรมที่ผมเจอมาสมมติผู้เสียชีวิตตายอยู่จังหวัดหนึ่ง uh huh. แล้วจะต้องเอาไปอีกจังหวัดหนึ่ง oh. มีการเคลื่อนย้ายศพ <c oughs> การเคลื่อนย้ายศพเนี่ยเขาจะมีให้ขึ้นหลังรถ uh huh. ถูกไหมฮะ แล้วก็จะมีเหรียญคอยโปรยทานไปเรื่อยๆโปรยไปโดนกระจกรถข้างหลังหรือแม้แต่พอเห็นสะพานมีสะพานก็ต้องโปรยมีสะพานนะสะพานที่หนึ่งสะพานที่สองสะพานที่สามไล่ไปตลอดว่าข้ามได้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 อันนี้ผมถามหน่อยเอาพิธีกรรมก่อนความเชื่ออันนี้เขาทาไปเพื่ออะไรเพราะว่าแม้กระทั่งคนจีก็ต้องทำคือความเชื่อตรงนี้หมายถึงว่าให้วิญญาณน่ยมากับรถมากับล่าง อ่าแล้วเพื่อเวลาจะไปไหนทํะไรเนี่ยทุกอย่างมีเจ้าที่ครับเพื่อเงินเนี่ยเหมือนซื้อทางให้เจ้าที่อ๋อติดสินบนค่าผ่านทางเงิผ่านทางเก็บค่าผ่านทางอ่าเน็บค่าผ่านทางแล้วก็บัารก็ใช้ใช้เหรียญหนึ่งบาทหนึ่งบาทไปถนนคนพลอะไรเงี้ยเหมือนซื้อทางไปเรื่อยเรื่อยจนกว่าจะถึงที่วัดในฐานะที่คุณเห็นผีแล้วกันอ่ะเรื่องพิธีกรรมมาแล้วนะแต่เรื่องของการเห็นผีคุณเคยเห็นไหมว่าดวงวิญญาณจะต้องมีการ เขาริีๆตอนนั้นเขารู้ตัวยังเขาตายอ่ะอ่ไม่รู้ยังไม่รู้เลยแปลว่าคุณไม่เคยเห็นลักษณะแบบนั้นตอนหนูอาเพื่อนหนูมาเพื่อนหนูยังไม่ตามมาเลยก็คือเขาก็ไปเขาจะไปตรงไหนได้ตอนนั้นเขารู้หรือยังว่าเขาตายเขาไม่รู้เขาจะไปอยู่ในตัวตรงมืดๆที่เพื่อนบอกก็ได้ตอนนั้นน่ะอ๋อไปเก็บไว้เก็บตัวไปในห้องอ๋อเก็บตัวเปนห้องเก็บตัวเลยงงอยู่อ๋อลักษณะคือถ้าสมุิการโปรยแบบนี้ คุณมองว่าอาจจะเป็นเรื่องของความเชื่อซึ่งจริงๆทําได้นะไม่ผิดทําได้เลยทําได้เลยเพราะว่าหลายๆคนคิรถลังด้วยใช่เพามสบายใจของจรีนก็มีเห็นไหมครับถ้าเราเคยดูหนังนะสมัยก่อน อ่ะคนจีนก็จะมีกระโดดใช่ไหมผีกระโดดผีกองกอยไม่ใช่ผีจีนหลังจีนหลังจีนเออเออเขาเรียกกองกอยเหรอไอผีกระโดดเขาเรียกอะไรผีกระโดดกองกอยอะไรที่เขามียันแปะนะเออผีกองกอยเขาจะมีกระดาษใช่นไหมฮะกระดาษใบใบซื้อทางใบขอทางโปรไปเรื่อยๆโปรดึงดึงดึงแล้วก็มีกระดิ่งสั่นแก่งงๆตแต่งงกรโดดแต่จริงๆอ่ะมันไม่ใช่ไม่ใช่เขาเดินตามเองนะครับคือมันเป็นไม้ไผ่คนแบก เพราะเวลาจะเป็นทหารหรืออะไรเนี่ยเจ้าศพกลับบ้านน่ยจะแบกกลับยังไงเขาเป็นไม้ไผ่ขึงเหมือนกางเขนขึงไว้แล้วก็เลี้ยง oh. เลียงเลี้ยงเลียงแล้วก็มีหน้าหลังก oh. าร oh, <yeah. S 2> แล้วเวลาเวลาเวลา ใบไผ่มันก็เด้งนะพี่เจพี่อ๊อฟเด้งดื้อมันก็อาจจะเป็นลักษณะแบบนี้ถ้าเราอุดจมูกหิ้ก้อยจะไม่เจอเขาบอกใช่อันนี้มันน่พอเวลายันหลุดแล้วเนี่ยผีกองกอยจะไม่กระโดดแล้วนะพอยันหลุดผีกองกอยจะสามารถทําท่าอื่นได้เราต้องอุดจมูกไว้ผีจะไม่เห็นเราใช่แล้วตอนนี้พอกลับไปถึงบ้านแล้วพอมาถึงสถานที่เอาคนอีสานอนเลยนะเขาจับแก้ผ้าเลยนะก้าล้างไงจับแก้ผ้าอาบน้ํากันเลย จับแก้ผ้าอาบน้ําอยู่บนแค่ก็อาบน้ํากันแบบนั้นที่เหมือนกันหมดจริงเหรอคนภาคกลางก็ทําอยู่ที่<อ>ว่าเขาจะทำในสถานที่ไหนแค่นั้นเองผมเคยเคยเจอแต่เขาแค่รดน้ําศพรดน้ําศพนั่นคือขั้นที่สองแล้วขั้นแรกคือการอาบน้ำศพแต่ง<ำ>หน้าศพออกมาจากาข้างในเลยเราสามารถอาบน้ำแบบใน ที่อื่นก่อนได้ไหมเขามาจากห้องดับจิตนะของเพื่อนหนูอ่ะคืออาบน้ําศพเลยอาบแบบถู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 อย่างนี้เลยต้องใช้น้ำมะพร้าวแต่เขาไม่ได้ใช้น้ำมะพร้าวหรอกเขาก็มีสารอะไรของเขาเป็นสบู่อะไรนะถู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 อะไรอย่างนอาบให้เราแล้วอาบให้เราแล้วเราแค่เอามาลดใช่ครับผมส่วนน้ำมะพร้าวเนี่ยมันเป็นขั้นตอนสุดท้ายอ๋อเหรอขั้นตอนสุดท้ายแต่ขั้นตอนแรกมีน้ำมะพร้าวนะบางบางบางขั้นตอนอ่ะไม่ใช่บางพื้นที่เนาะเขาก็เชื่อว่าเอามะพร้าวมาผสมกับพวกขมิ้นชันพวกอะไรพวกเนี้ยให้มันแบบเคลือบเคลือบผ เหลืองน้ําหนองออกมามันจะได้ไม่ไหลออกไปเยอะท,น<ม>ทีนี้มาถึงขั้นตอนก็คือพอมาถึงวัดเนี่ยเขาจะเริ่มละให้ญาติลดน้ําศพและใช่เขาที่ก่อนก่อนลดน้ําศพผมถามนิดนึงในเรื่องของการแต่งหน้าศพคซึ่งก็ไม่ได้เป็นพิธีอะไรที่ที่จะจำเป็นต้องสมัยมก่อนนะคะสมัยก่อนท่าที่หนู ท่านูศึกษามานะคเขาจะมีแค่วีผมวีเผ้าคือวีผมก็คือหวีมาข้างหน้าใช้วีเซเนียนะคะวีเซเนียมันจะเป็น2ด้านเนาะวีมาข้างหน้าทีนึงแล้วก็หวีกลับไปข้างหลังทีนึงเพื่อเป็นกุศสโลบายว่าจากไปก็จากเลยนะไม่ต้องเป็นห่วงคนข้างหลังหรืวเขาจะหักหวีเซเนียทิ้งแล้วก็โยนลงไปในโลงด้วย เขาก็เป็นกุศโลบายสอนเด็กๆแหละหรือว่าสอนลูกสอนหลานที่ยังอ,อยู่ว่าใช่<ะ>ใชสุดท้ายแล้วอะ่ะก็ไปแล้วก็ไม่ต้องห่วงแล้วก็สุดท้ายไม่มีอะไรจะยังจีรังยั่งยืนเพราะว่าเขาก็หักหวีเ่เนียทิ้งวีซเนียก็ใช้ไม่ได้เลยแล้วในพิธีกรรมที่รู้สึกถึงเรื่องของการทําพิธีต่างๆเรื่องของศพส,สกดดวงวิญญาณไม่ให้ลุกขึ้นมามีไหมพี่โอจริงๆมันเป็นกุศโลบายพี่เจพี่โอ,มอไม่ว่าจะเป็นร้องน้ำศพเสพมัตตาสังก็ตามดวงแรกจะเป็น ลูกลูครอบครัวทรัพย์สมบัติเห็นไหมจะเป็นข้อดูสามข้อก็คือเป็นกุศโลบายทั้งนั้นเลยแต่กุศลบายนี้เนี่ยไม่ได้ให้ศพรู้ให้คนข้างหลังรู้ให้ลูกหลานรู้ว่าห่วงเนี่ยตรงคอเนี่ยหมายความว่าอะไรมัดมือเนี่ยหมายความว่าอะไรตรงขาเนี่ยหมายความว่าอะไรในเรื่องของการสวดศพในเรื่องของงานศพการสวดศพเนี่ยไม่ได้ศพให้คนตายฟังศพให้คนเป็นฟัง เพราะบทสวดไม่มีอะไรที่บอกคนตายเลยถูกต้องเราไปดูคําแปลครับอืมเราจะเห็นว่าอันนี้จ้งสังขารเนี่ยมันอยู่แค่นี้แหละคนตายเขาไม่สามารถขึ้นมาทําอะไรได้แล้วครับครา้งที่ผมเห็นเนาะเขาจะมีการเอาเงินใส่ปากใส่ไปทําไมอ่เขาบอกว่าเอาไปให้แบบมีกินมีใช้ซื้อทางเอาไปให้ซื้อทางในปอลโลกเพื่อไปเจอเพื่อไปเจอตัวนั้นในแฮร์รี่พอตเตอร์ที่มันยืนคุมเรืออยู่ไปถ้าเรามีเหรียญอย่างเงี้ยเราก็ไปซื้อให้เขาพาลพายเรือไปได้ขออนุญาตนะไม่ได้แบบ แบบกวนนะทําไมเขาไม่ใส่กระเป๋าเงินดีๆแล้วพกไปข้างหลังมุมนี้ก็คือหมายถึงว่าแม้แต่คนตายเนี่ย เอาเงินเข้าปากกันเนี่ยเป็นเรียกเงินปากผีเนี่ยฆ่าไปแล้วเนี่ยตายไปยังเอาไปไม่ได้เงินก็ยังอยู่ในปากเงินก็ยังอยู่ปาปากเลงอยู่เกยยังอยู่เลยเห็นไหมว่าทรัพย์สมบัติเนี่ยมันเอาไปไม่ได้เงินทองเอาไปไม่ได้ครับนี่ก็คืออุตสายะเขาว่าเป็นกระดูกแล้วเหรียญยังกลมอยู่เลยแต่มันมีความเชื่อพี่เจว่าปากผีก็เหมือนแต่ลูกหลานนะถ้าลูกหลานเก็บได้ใช่ไหมถ้าลูกหลานเก็บได้เพราะว่าอาจจะเป็นสมบัติสุดท้ายที่พ่อแม่เนี่ยสุดท้ายจริงๆเอาเป็นขวัญถุงก็ได้เรียกขวัญถุงหน่อยเอาไว้ให้ลูกหลานคน ใช้ได้ได้ไหมไปหยอกตู้น้ำอย่างนี้ได้ไหมก็ทามันไม่มีก็จะทำเถอะอย่ายอมอดเลยแต่ส่วนมากเขาจะเก็บกันเป็นที่ลึกครั้งสุดท้ายครับประมาณแบบนี้ครับผมเคยได้ยินคนพนึเงพูดมาพูดให้ผมฟังว่าเขาจะไม่กินข้าวงานศพเลยอะไรเดี๋ยวนี้เป็นหลายคนเพราะว่าเขาบอกว่าเขาเขามองเห็นมองเห็นว่าผีที่งาน่ะคือเวลาเขาทำข้าวต้มอะเวลาเขากำลังทำข้าวต้มในงานอยู่แล้วผีเหมือนแบบ นั่งแล้วก็เอาเท้าไกวข้าไฟไงข้าไฟมันแพงเราก็เลยคิดว่าเราจะทำยังไงดูโฆษณานะในทีวีเขาโฆษณาว่าประหยัดค่าไฟอย่างนั้นอย่างนี้เราก็อยากจะติดก็พยายามหาข้อมูลสุดท้ายลูกสาวส่งข้อมูลมาให้ ยี่ห้อนี้เลยเขาส่งมาให้ยี่ห้อนี้เลยฮัลโหลโซล่าอุย้ยเดือนหนึ่งก็ประมาณ1 2ื่นสอง่ะหมื่นสองห0มีพีคสุดช่วงเดือนเมษาเกือบ15ื่นห้เออแทบตายโอ้ย,ย,อยคุณก็ดูตู้เย็นนี่นะ3บานสี่บาน,บานแ,ลแล้วก็แอร์อีกทีวีอีก ร้านอาหารที่เราทำอ่ะกลางวันก็จะเปิดแอร์ให้ลูกค้าไงช่วงเดือนเมษาหน้าร้อนนี่นั่งไม่ได้นะคะเพราะวัดข้างบนเนี่ยมันเป็นหลังคารงรถต้องใช้พัดลมไอ้น้ําถึง2เครื่องนี่ค่าไฟไม่ไม่ใช่ว่าแม่ใช้เฉพาะในร้านนะแม่มีเครื่องซักผ้าอีกนะวงจรปิด50กว่าตัวรอบอาคารค่ะ10ตึกเนี่ยเพราะว่าเราเป็นสํานักงานนิติบุคคลด้วยอันนี้คือใช้ไฟแบบเดียวกันทั้งหมดใช้ไฟจากบ้านทั้งหมดเจ็ดพันเจ็ดพันกว่าบาทนี่บินไฟย,ยังอยู่เนี่ยจริงแม่จริงนี่ไงเดี๋ยวให้ดู เราเราไม่ได้รู้จักหรอกนะแต่ลูกสาวเขาการันตีมาว่าแม่ติดถ้าแม่จะติดแม่ติดกับพี่เขาติดตั้งแค่2วันเสร็จอะเร็วมากแล้วก็ใช้ไฟได้เลยโอ้สุดยอดเลยจริงๆยอมรับแล้วก็ติดตั้งสวยงามตู้ตู้ไฟข้างบนน่ะนะคะเขาเรียงสวยงามมากเลยมีหลายคนมาถามนะคะว่าติดโซลาเซลล์แล้วเป็นยังไงเขาอยากจะติดบ้าง เราก็ถามเขากลับว่าคุณอยากประหยัดไฟไหมถ้าคุณอยากประหยัดไฟคุณก็ติดแล้วคุณต้องถามตัวเองว่ากลางวันคุณใช้ไฟมากน้อยแค่ไหนอย่างที่ร้านป้านี่ป้า,ปาใช้ไฟบอกว่าเยอะมากจริงๆเราเห็นจากค่าไฟหมื่นกว่าบาทของเราลงมาอยู่ที่7,000ถ้าเราใช้ไฟเยอะโอ้โหแม่เชียร์เลยค่ะประหยัดจ,จริงๆติดเถอะฮัลโหลโซล่วันเสาร์ที่4พฤษภาคม2567 ขอเชิญทุกท่านร่วมทำบุญปล่อยป่าแบบไม่ทำลายระบบนิเวศจำนวน9สายพันธ์ทั้งหมด 90, 9 9 9 9 9ตัวในเวลา9นาฬิกา9นาที ณวัดชินวรา,าราบวรวิหารอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีในงานนี้เราจะมีการทำพิธีขอข,อขมาพระแม่คงคาลอยกระทงนพระเคาะและเสดาะเ,เคาะเพื่อปัดเป่าสิ่งไม่ดีโดยพระมงคลวโรปรการหรือหลวงพ่อชำนาญเจ้าอาวาสวัดชินวรา,าราบวรวิหารงานเริ่มตั้งแต่7นาฬิกาเป็นต้นไปผมเคยได้ยินคนนึงพูดเรามาพูดให้ผมฟังว่า เขาจะไม่กินข้าวงานศพเลยอออะไรเ,เดี๋ยวนี้เป็นหลายคน,นออเพราะว่าเขาบอกว่าเขาเขามองเห็นอมองเห็นว่าผีที่งาน่ะคือเวลาเขาทำข้าวต้มอะ<ำ>เวลาเขากำลังทำข้าวต้มใ,ในงานอยู่แล้วผีเหมือนแบบนั่งแล้วก็เอาเท้าไกว ก๋วยข้าวแกงข้าวหรืออะไรอย่างเงี้ยมีผีตัวั้นไม่เอาตีนลงไปแกงเลยข้าวทำไมมันพนักงานไม่ค่อยดีนะผมผมเขาก็เลยบอกว่าพนักไม่ค่อยดีนะเขาไม่กินข้าวงานศพเลยอันนี้ผมขออนุญาตนะผมก็จับไม่ได้ใครกินไหมถ้าเป็นเกีลยวน้ำกินไหมแล้วถ้าเป็นงานของเพื่อนหนูที่ผ่านมาถ้าเป็นของแอนตี้แอนกินไหมเออไม่รู้คุณใช้แอนตี้แอนในงานเพื่อนคุณหรอใช่หรอถูกมากนะป้าแอนเนาะฝ่องเล็กๆอย่างเงี้ยเออแต่นี่คือทำมาจาก ปลาแอนแล้วใช่เออเออเขากินไหมเออเขากินไหมเออนี่ก็ไม่รู้เหมือนกันครั้นที่ผมถามจริงเอ,เ,อเอาเอาเรื่องของการกินข้าวงานศพก่อน,อนเห็นหลายคนมากไม่ยอมกินกันทาไมอ่ะเขาไม่อยู่มาเป็นลักษณะนี้สําหรับคนปกติที่เขาไม่ถือเนี่ยเขากิน,นแต่คนที่ถือเช่นเขามีของเล่นของเล่นแ่ปรธาตุหรือว่าเขามีของดีๆพกติดตัวไปเป็นบุคคลที่ สายศาสตร์สายเวทนะบางทีเขามีข้อห้ามของเขาโดยเฉพาะอะไรอย่างี้อย่างเส้นสักยันอย่างนียเขาอาจจะมีข้อห้ามถ้าสมมติสำนักนั้นเขาห้ามกินของในงานศพก็คือต้องไม่กินอย่ากินนะแล้วแต่ครูบาอาจารย์คนเขามีครูเขาจะครูก็จะบอกงานของศพอย่าไปกินนะน้ำก็อย่ากินนะจะกินอะไรก็ซื้อเข้าไปเสร็จพิธีแล้วเขาออกมาอันนี้สําหรับคนที่มีครูบาอาจารย์เพราะว่าเขาไม่รู้ว่าน้ำอันนั้นไม่เก็บไว้ยังไงแล้วก็ไม่รู้ว่าผู้หญิงได้ข้ามไปนอะไรเงี้ยคือมันหลายอย่างเลย เซฟดีกว่าแต่จริงๆมันเป็นเรื่องของน้ำจิตน้ำใจของเจ้าภาพนะเพราะว่าเจ้าภาพเนี่ยเห็นว่ามาฟังสวดแล้วแล้วเผื่อจะหิวก็จะมีการเลี้ยงข้าวต้มส่วนมากจะเป็นข้าวต้มกินง่ายๆตอนหลังๆเจ้าภาพก็จะเหลือเยอะเพราะส่วนมากคนที่ไปมีครูบาอาจารย์กันหมดกมีครูบาอาจารย์กมกันปนหมดในนี้มีข้อมูลเยอะมากเลยนะกับเกี่ยวกับเรื่อง เขาเรียกอะไรพิธีกรรมในเรื่องของงานศพอย่างเช่นการบอกทางวิญญาณให้ไปวัดหรือบันไดศพหรือที่เรียกกันว่าบันไดผีอย่างเงี้ยการโปรยข้าวสารข้าตอกหรือการค้างศพไวโอ้โหมีเยอะแยะมากมายจริงๆเวลาไม่ทันไงคือยังไงคือไงเขาก็ค้างไว้ก็คือหนึ่งคือเอาที่พวกอุดจมูกก่อนโดยที่ไม่ทำอะไรกับศพเลยก็คือ สมัยก่อนการแพทย์มันยังไม่ดีแบบมีวัชพาประจงชิบจออะไรอย่างเงี้ยค่ะคถ้าฉุดวัชพจประจรหรือลมหายใจมันแผ่วมากเนี่ยเขาจับไปเจอเขากลัวว่าจริงๆแล้วยังไม่ตายหรอกรรจริงๆเ้าอาจจะยังมีชีวิตอยู่ถ้า3วัน5วันแล้วเขากลับมาอย่างเงี้ยแต่ว่าอ,ากอีกี่พึ่งที่มันอุดอยู่ตรงจมูกเนี่ยมันยังละลายไปเรื่อยๆไงมันยังมีอากาศหายใจอยู่มีกุศลบายอยูอ่เพื่อจะรอดถ้าสามวัน5วันฟื้นก็โอเครอดไปอย่างเงี้ยเพราะการแพทย์ยังไม่เจริญอนาดนั้นสมัยก่อนคนโบราณนะอัศบ้านผม่ะ เวลาเขาจะเอาศพไว้ที่บ้านแต่เวลาตอนจะไปวัดเนี่ยทุกวันนี้ยังไว้กันอยู่นะไว้ที่บ้านตอนตอนจะเอาออกเขาไม่ให้ไปบันไดคนนะเขาจะทุบข้างๆเลยเขาเป็นไม่ใช่เป็นบ้านไม้เขาจะเอาบันไดออกเลยไอ้กั้นที่การออกข้างๆแล้วก็ทําบันไดไม้ไผ่โอ้โหบันไดไม้ไผ่ทั่วคราวอ่ะแล้วก็เอาศพมาลงข้างบ้านสงสารคนละหลงเนี่ยเขาจะค่อยแบกนะเขาแบกใส่รถมุไปเลยแต่เขาไม่ให้ลงทางงทางเดียวกับคนพอเสร็จแล้วก็จะปิด อันนี้ไงที่เรียกว่าบันไดศพหรือที่เรียกกันว่าบันไดผีนั่นเองเอออันนั้นเป็นสมัยแบบนั้นคือสมัยก่อนแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยคือไม่ถึงขนาดทุบบันโดงบันไดเพตา้งชัตาหที่งเลยขอโทษค่ะท่าตายที่บ้านนะคะถ้าในกรุงเทพต้องเอาศพไปนิติเวศนะคะเพื่อเป็ชนะสุดศพนะคะห้ามเก็บศพไว้ในบ้านเออห้ามเก็บศพไว้ในบ้านแต่ผมเคยเจอที่หนึ่งนะเดี๋ยวพูดต่อนะผมเคยไปไปดูที่ที่หนึ่งละกันไปเสร็จเป็นบ้านหลังใหญ่เบลเลอร์เลยแล้ว การที่เขาเชิญเราไปเนี่ยเราก็ไม่ได้คิดอะไรอยู่ๆพอจอดรถหน้าบ้านผมเห็นไฟกับพิบปัานหลังใหญ่นะคิดถึงสภาพบ้านคนรวยเลยนะหลังใหญ่มาเลยนะจอดรถปุ๊บเห็นแล้วมีไฟสีตึตก๊ตกตก๊อกตกิ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกอยู่หน้าบ้าน,นปกติที่กระพิบพปเป็นไฟสีอะไฟสีแบบเขียวส้มแดงดเออพอเปิดประตูไปครับเฮ้ยเริ่มรู้สึกไม่ดีแล้วเข้าไปเปิดประตูหน้าบ้านแค่เปิดหน้าบ้านเปิดไปปุ๊บ ศพตั้งอยู่ศพคุณลั่นทธมนป่าวเสียคนเะคือฟิลแบบนั้นเลยฟิลแบบนั้นเลยเป็นเป็นแบบเหมือนโรงแก้วอ๋อคุณลั่น์ธมทำไมผมต้องขับซิบไม่รู้นะแต่ผมกลัวกลัวเขาจําเรื่องได้ไงกลัวเขาจําได้แล้วผมผมรู้สึกผมตกใจมากเป็นการเอาศพคุณพ่อตั้งไว้แล้วฟิลเหมือนประมาณว่ามันยังไม่เคลีย คุณลั่นทมไงเรื่องการเสียชีวิตมันยังไม่คดีคมันยังไม่ขี้ขางแต่ทวกัแต่ทำไมเขาไม่เอาไปไว้ยังนิติเวศเขามา,าไว้ที่บ้านดิจิเวตเต็ม้เออเอาไว้ที่บ้านอ่ะผมก็ไม่รู้เป็นความเชื่ออะไรนะแล้วอันนี้อันนี้คือหลังที่หนึ่งนะแล้วมีอีกหลังหนึ่งอันนี้ยิ่งตกใจใหญ่เป็นบ้านคนจีน <S <S พี่โอเคยเห็นโลงศพจีนไหมอ่าที่เป็นแบบที่เป็นทรงจีนไม้ดับตาบ้านข้างหน้าปกติเดินเข้าไปลึกเสร็จมีบ้านว่างแบบทำสวยมากเลยอีกหลังหนึ่งแล้วก็เเปปิดข้าไอ่ะ มีศพตั้งอยู่กลางบ้านแค่อย่างเดียวเลยน่ากลัวเนื้อหยองน่ากลัวพระรามสองเองโอ้โหแล้วผมแบบมันมีแบบนี้อยู่อะก็แค่เป็มีกำลังเนาะเขาก็ไม่อยากเอาไปรวมไม่กับใครอะไรอย่างงี้ใช่ป่าวคนมีเงินเขาจะทําอะไรแปลกๆนะบางทีไม่เหมือนใครเรื่องของความเชื่อในเรื่องของการจัดการเรื่องการเรื่องของศพเนี่ยมีเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยมีทั้งความแปลกความไม่แปลกความประหลาดและไม่ประหลาดเยอะแยะ อันนี้อยู่ที่ความเชื่อเพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยไม่ว่าคุณจะเขาเรียกอะไรไม่ว่าคุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อในเรื่องของศาสนาหรือพิธีกรรมสุดท้ายเนี่ยต่อให้คุณตายไปคุณก็ต้องพึ่งพิธีกรรมและความเชื่อเพราะฉะนั้นน่ะคุณจะเชื่อหรือไม่เชื่ออย่าไปว่ากันละกันละกันอย่าไปดูถูกกันอย่าไปดูถูกกันเพราะสุดท้ายคุณก็ต้องใช้เพนีของแต่ที่ก็ไม่เหมือนกันแตกต่างกันไปอีกนะครับผม อ่ะวันนี้ฝากหน่อยครับคุณอ๊อก็อย่างที่บอกค่ะงานศพทุกที่ทุกพื้นที่ค่ะมันมีประเพณีที่แยกกันออกไปเพราะฉะนั้นเวลาที่เราไปเจอพิธีกรรมแปลกอย่าเพิ่งไปว่าเขาว่าทําอะไร,รทําอะไรไม่เข้าท่าครับบางทีในการที่เขาทําอันนั้นน่ะมันอาจจะมีเกรด็ดเล็กๆน้อยๆทางวิทยาศาสตร์พิสูจน์ดูแล้วก็ได้ว่ามันสามารถใช้ได้กับศพนั้นจริงๆอะไรอย่างงี้ครับผมระหว่างที่เรากาลังเล่านี่รอพี่โอพูดเนี่ยหมาหอนแล้วนะครับผมจะบอกให้นะถ้าเราปิดไฟแค่ดวงนี้กับดวงนู้นนะตรงนี้คือปาชาชัดๆนะ ช้าแหละเอาพิพิธภัณฑ์นะครับ,รบสำหรับเรื่องของงานศพนะก็ทุกคนเนี่ยต้องมีอยู่แล้วเลยเกิดแก่แล้วเจ็บแล้วก็ต้องตายเป็นเรื่องของธรรมดาเพราะเรื่องงานศพเนี่ยเวลาเราไปงานศพเขาอยากจะให้ทุกคนเขาเรียกว่าตั้งใจตั้งใจคิดว่าเวลาพระท่านสวดมนต์เนี่ยท่านกําลังสอนใครอยูอ่ให้เราคิดอย่างจุดจุดนั้นให้เรานึกถึงความตายอยู่เป็นนิด พอถึงวันนั้นเราจะไม่กลัวความตายและจิตสุดท้ายของเราจะไปอยู่ในภพภูมิที่ดีนะครับขอฝากไปเท่านี้โอเคยังไงคลิปวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ He l โ o Solar นะฮะถ้านึกจะติดโซลาร์เซลล์คิดถึง Hello โ o l a r เลยไม่ว่าจะเป็น5กิโลวัตต์10กิโลวัตต์15กิโลวัตต์ของดีแท้ๆร้วนๆกำลังจะเข้าหน้าร้อนแล้วคุณจะร้อยคุณเสียค่าไฟแพงแล้วหาช่างติดตั้งไม่ได้เพราะว่าหน้าร้อนเนี่ยเป็นดช่วงเวลาที่ทุกคนติดกันหมดนะเพราะนั้นรีบติดซะแต่เนิ่นๆโทรหาเรา Hello โซล่าครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีค่ะ